สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันเช่นเคยครับ มื้อนี้มาวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกครับ มื้อนี้จะมาบอกกันอยู่สองคู่ครับ คู่แรกเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเจอกันกับแมนซิตี้ครับ ส่วนคู่ที่สองเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเจอนิวคาสเซิลครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งคู่แรกกันครับ เอเวอร์ตันกับแมนซิตี้นะครับ ความน่าสนใจมันจะเป็นจั่งใดนะครับ คือเอเวอร์ตันมื้อนี้เปิดบ้านนะครับ รับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับ ด้วยตารางคะแนนนะตอนนี้นะครับ เอเวอร์ตันก็บ่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนหยัง สิขึ้นไปเล่นบอลยุโรปก็คงสิยาก ตกชั้นนี่ก็รอดแล้วนะครับ ก็คือเหลือแค่ศักดิ์ศรีของเจ้าบ้านนะครับ ในมื้อนี้เนาะ ส่วนแมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้นี่อันดับอยู่ที่ 5 นะครับ ห่างจากท็อปโฟร์อยู่ 2 แต้มนะครับ ซิตี้มี 55 ส่วนฟอเรสต์มี 57 นะครับ ซิตี้นี่ต้องลุ้นไปโควต้านะครับแชมเปี้ยนลีก แต่ว่าฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกได้ค่าสัมประสิทธิ์ได้ไปห้าทีมเนาะ ส่วนนั้นแมนซิตี้ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์อยู่ แต่ว่าความปลอดภัยก็คือต้องชนะแต้มทีมห่าง เพราะว่าทีมที่ตามมาอย่างเชลซี แอสตันวิลล่านี่ก็ห่างกันแค่แต้มเดียวครับผม มื้อนี้แมนซิตี้ก็จะเจองานยากนะ เพราะว่าเอเวอร์ตันนี่เฮาก็รู้กันดีว่าเกมรับเหนียวแน่นนะครับ เสียประตูยากนะครับ ยิ่งในบ้านนี่เสียงกองเชียร์นะครับ มันก็สิกดดันคู่ต่อสู้ได้หลายครับ มื้อนี้นะครับ ในมุมมองของผมนะครับแมนซิตี้นี่ภาษีตัวผู้เล่นนี่ดีกว่านะครับ บุกไปเยือนมื้อนี้ อย่างขี้ไล่เสมอครับนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าแมนซิตี้เฉือนชนะฝืดๆครับ ชนะแบบฝืดๆเนาะ มันด้วยระบบวิธีการเล่นของแต่ละทีมซุมื้อนี้ รูปแบบการเล่นมันทันกันหมดนะครับ มันจะต่างกันตรงที่ความสามารถนักเตะ ไหวพริบของนักเตะ หรือการเล่นเข้าขากัน ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ให้แมนซิตี้ครับเฉือนชนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านพ้อกับนิวคาสเซิลครับ ผลงานดีทั้งคู่ครับ ทั้งวิลล่ากับนิวคาสเซิล มาเบิ่งตารางคะแนนครับ แอสตันวิลล่านี่อยู่ที่ 7 ของตารางมี 54 แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลนี่อยู่ที่ 3 นะครับ มี 59 แต้ม 59 คะแนนเนาะ ผลงานที่เจอกันนะครับ อันนี้บ่ได้ ผลงานที่เจอกันนี่บ่ได้เตรียมมา เอาเบิ่งห้านัดล่าสุดนะครับ ห้านัดล่าสุดนี่ของ ของวิลล่านี่ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ นิวคาสเซิลนี่ชนะมาห้านัดล่าสุด ชนะมารวดเลย อ๋อ เจอกัน เตรียมมาอยู่ <laughs> เห็นแล้วครับ เจอกันล่าสุด 10 นัดนะครับ 10 นัดล่าสุด เป็นวิลล่าชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 คือนิวคาสเซิลสถิติคมอยู่นะครับ ด้วยผลงานล่าสุดนี่ เฮามาเบิ่งกันที่ผลงานล่าสุดเนาะ สถิติมันก็เป็นเรื่องของนานแล้ว <laughs> เอาเบิ่งผลงานกันล่าสุด คือวิลล่านี่ในบ้านนี่บ่แพ้ไผมา ถ้าจำบ่ผิดนี่ประมาณ 10 นัดขึ้นนั่นแหละครับ ในบ้านเด้นะครับ หรือล่าสุดนี่แหละครับ นะ สิแพ้แต่อยู่ในแชมเปี้ยนลีกครับ ไปเยือนแมนซิ ไปเยือนนั่น เปแอสเชนะครับ วิลล่านี่ในบ้านนี่เหนียวครับ แล้วก็บ่แพ้เนาะ ตามข้อมูล ตามสถิติ ส่วนนิวคาสเซิลนี่ผลงานดีครับ โดยเฉพาะผู้เล่นมันเข้าขากันครับ หลังๆ มา อีซักก็คมนะครับ โตนาลีก็แจ่ม ปาเกต้าก็คักนะครับ คือบอลคู่นี้มันสูสี สูสีแฮงครับ วิลล่านี่สิได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับ สิได้เปรียบเสียงกองเชียร์ บรรยากาศกองเชียร์ในบ้าน คู่นี้นะครับ ผมให้ คือตัวผมนี่เชียร์เจ้าบ้านครับ เชียร์วิลล่านะครับ เพราะว่าเอาเป็นว่าได้เปรียบเสียงกองเชียร์นะครับ กองหน้าก็สูสีกันนะครับ <laughs> แรชฟอร์ดก็ไปเกิดใหม่พอดีอยู่วิลล่าครับ ก็วัตกินส์ก็ได้นั่งสำรองเนาะบางแมตช์ แต่มื้อแลงบ่รู้ว่าไผสิได้ลงนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ให้เจ้าบ้านนะครับ ให้วิลล่าครับ เฉือน เฉือน บ่ขี้ร้ายถึงขั้นแพ้ครับ นะครับ มื้อนี้ให้วิลล่านะครับ ส่วนคู่แรกเมื่อกี้นี่ แมนซิตี้บ่ถึงน่าจะแพ้ครับ ขี้ร้ายสุดนะครับ ก็เสมอ แต่ผมว่าเฉือนเนาะ คู่ที่สองให้วิลล่าครับ บ่ถึงขั้นแพ้ จะเฉือนชนะนะครับผม มื้อนี้ให้กันไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเฮามาเจอกันมื้อหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดติดตามให้กำลังใจกันเด้อครับผม ขอขอบพระคุณนะครับ ผู้รับผู้ชมทุกท่านครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ